สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับกลับมาพบกับช่องตรัยโศกเล่าเรื่องกันอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คนบ้าแล้วก็ผีครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวลองไปรับฟังกันดูครับ นายสายเนี่ยเป็นขี้เมาประจำหมู่บ้านนะครับ เวลาเมาทีเนี่ยก็จะไปเกะกะระรานคนอื่นเขาไปทั่วนะครับตัวในสายเนี่ยเป็นลูกคนเดียวของกำนัน ทีนี้ก็จะใช้อำนาจของผู้เป็นพ่อเนี่ยเที่ยวข่มเหงคนอื่นเขาไปทั่วเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ในสายใช้เส้นสายของลูกกำนันจัดการมาหมดละ ในสายก็จะมีเพื่อนสนิทอยู่กลุ่มหนึ่ง 3-4 คนที่เป็นขี้เหล้าด้วยกันแล้วก็ ตัวในสายเนี่ยก็ยกตัวเองเป็นลูกพี่นะครับหรือว่าพ่อกูเป็นกำนันกูจะทำยังไงก็ได้พวกมึงไม่ใช่ลูกกำนันก็เป็นลูกน้องกูไป กลุ่มก้อนของนายสายก็จะตระเวนไป ทั่วหมู่บ้านแหละ กินเหล้าตรงไหนก็ เมา ตรงนั้นเสร็จก็หาเรื่องเข้าไปทั่วนะครับถ้ามีวัยรุ่นก็จะหาเรื่องต่อยตีเขาสุดท้ายมันก็ไปจบที่บ้านกำนัน แล้วพอจบที่บ้านกำนันเนี่ยยังไงล่ะ ไอ้คนที่ถูกหาเรื่องก็ต้องยอมความไป เพราะว่าตัวพ่อของน้ำสายของนายสายที่เป็นกำนันเนี่ยก็จะเข้าข้างลูกแหละ นะครับตัวพ่อเนี่ยก็ไม่ดีเท่าไหร่ ทีเนี้ย ไอ้ นิสัยของนายสายแบบนี้มันก็มีแต่คนเอื่อมละอา นะครับแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ลูกของกำนัน เป็นใหญ่มากๆนะครับยิ่งกำนันนี่ก็เป็นใหญ่ในตำบลน่ะแล้วก็ปล่อยทั้งเงินกู้ผิดกฎหมายด้วยนะครับลูกหนี้เขาก็เยอะ เพราะฉะนั้น มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง ก้มหน้าก้มตา ถ้าเจอก็เลี่ยงซะแค่นั้นถ้าเกิดในสายเมาแล้วหาเรื่อง ถ้าไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตก็หลบไปซะ ทีเนี้ย สถานที่ที่นายสายจะไปเป็นประจำเนี่ย ก็คือร้านของเจ๊จำปา เจ๊จำปาเป็น เป็นผู้หญิงในวัดแล้วก็เปิดร้านขายของชำนะครับแต่ว่าจะดีหน่อยตรงที่ว่าร้านของเจ๊จำปาเนี่ย ลูกค้าจะเข้าเยอะเพราะว่าแกเปิดตลอดทั้งวันทั้งคืน สองคนกับผัวเจ๊จำปาเนี่ย ช่วยกันเปิดแล้วก็ พอถึงเวลา 4-5 ทุ่มก็เอาลูกกรงหน้าบ้านลงแต่ก็ยังเปิดไฟไว้ให้รู้ว่าถ้าลูกค้าอยากจะมาซื้อของอะไรกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็เรียกได้เจ๊จำปาก็จะเอาของออกมาให้จ่ายเงินก็จบ ในสายเนี่ยก็จะไปตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนที่หน้าร้านเจ๊จำปาอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ดีหน่อยที่ว่าผัวของเจ๊จำปาเนี่ยเขาเป็นนักเลงเก่า เพราะฉะนั้นในสายก็จะไม่ค่อย มีเรื่องมีราวอะไรแถวๆนั้นนัก เพราะว่าเกรงใจผัวเจ๊จำปาเขา เป็นนักเลงเก่าแล้วก็เขาเป็นคนต่างถิ่นด้วยเพราะฉะนั้นนะเขาไม่ได้กลัวพ่อของนายสายอยู่แล้วและอีกอย่างมีข่าวแว่วมาว่าผัวเจ๊จำปาเนี่ยมีพ่อเป็นตำรวจนะครับ ลูกตำรวจเจอกับลูกกำนัน เพราะฉะนั้น ทางที่ดีในสายเลี่ยงดีกว่า อีกอย่างอีกฝ่ายเป็นรุ่นพี่ด้วยนะครับ ในสายนั่งกินอยู่ที่นั่นเป็นประจำ ข้างๆร้านของเจ๊จำปาเนี่ยก็จะมีเพิงเล็กๆนะครับ เป็นที่อยู่ของไอ้มอด ไอ้มอดเนี่ยเป็นคนบ้านะครับเป็นคนสติไม่ดีไม่เชิงว่าบ้าเต็มที่มันคุ้มดีคุ้มร้ายนะครับมันก็จะได้เงินคนพิการมาเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะ ให้เจ๊จำปานี่แหละเป็นธุระปะปังให้พาไปทำเอกสารพาไปถอนเงิน ไอ้มอดก็อาศัยอยู่ที่ ข้างร้านเจ๊จำปานั่นแหละมีเพิงเล็กๆผัวเจ๊จำปาแกชอบใจมอดมันเพราะว่าถึงมันจะเป็นคนคุ้มดีคุ้มร้ายแต่ว่าเวลาใช้งาน มันใช้งานง่ายให้ไปช่วยยกฐานให้ไปอะไรแบบนี้มันก็ไป แล้วแกเขาก็ให้เงินมันให้ข้าวกินให้อะไรบ้าง ทีเนี้ย พอไปไอ้ในสายเนี่ยมันไปกินเหล้าที่ร้านเจ๊จำปาพอเมาบ่อยๆมันอยากจะ มีเรื่องนะครับร่างกายต้องการปะทะมันหาเรื่องผัวเจ๊จำปาไม่ได้แถววัยรุ่นแถวนั้นก็เป็น เหมือนสมุนของผัวเจ๊จำปาหมดอะไปทำก็ไม่ได้เดี๋ยวมันมีเรื่อง ก็เล่นงานคนบ้าอะไรก็เที่ยวไปแกล้งไอ้มอดบ่อยครั้ง บางครั้งก็เอาตีนไปสะกิดบ้างนะครับไปรื้อเพิงมันบ้าง ทำให้ไอ้มอดเนี่ยมันหัวเสียมันก็ด่าพอด่าเสร็จก็ซ้อมมันนะครับไอ้พวกลูกน้องของในสายเนี่ยพอเมาแล้วก็หาที่ลงไม่ได้ก็ไปรุมซ้อมไอ้มอดแต่ส่วนใหญ่ที่มันทำเนี่ยจะทำตอนที่ผัวเจ๊จำปาไม่อยู่ ไปซื้อของบ้างล่ะไปธุระนู่นนี่นั่นบ้าง พอกลับมาเนี่ยเจ๊จำปาแก ก็บอกผัวแกนั่นแหละว่า ไอ้มอดมันโดนซ้อมนะไปห้ามแล้ว หลายครั้งหลายคราแกไปถามไอ้มอดไอ้มอดก็ตามประสาคนบ้าครับมันก็บ่นออดๆแอดๆของมันไป ไม่ได้จับใจความอะไรไม่ได้ ตัวผัวเจ๊จำปาเนี่ยก็ไปบอกกับกำนันหลายครั้งว่าลูกชายเนี่ยมาทำร้ายคนบ้าแบบนี้มันไม่สมศักดิ์ศรีนะ ตัวกำนันแกก็ไม่ได้รับผิดชอบอะไรแกก็ทำเป็นเอ็ดลูกชายไปแล้วก็ปล่อยไป ทีนี้นานวันเข้าก็เหมือนกับ ตัวของเจ๊จำปากับผัวเนี่ยเริ่มจะเหนื่อยแล้วที่ต้องคอยปกป้องมันไอ้มอดมันบางครั้งดีมันก็ไม่รู้จักจะคุ้มหัวตัวเองไม่รู้จักป้องกันตัวเอง สุดท้ายแกก็เลยปล่อยไปอ่ะตามเวรตามกรรมก็แล้วกันก็คิดไปแบบนั้นแค่เอาข้าวเอาน้ำให้ พาไปกดเงินหรือว่า จัดการธุระบางอย่างให้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นบุญเป็นคุณมากพอแล้วถ้าจะต้องให้มาคอยปกป้องเหมือนลูกในไส้เนี่ยก็ไม่ไหวแกก็เลยปล่อย พอปล่อยปุ๊บเนี่ยสายมันก็ได้ทีเลยเนี่ยเมาเมื่อไหร่ก็หาเรื่อง ไอ้มอดหาอยู่นั่นน่ะ แกล้งคนบ้านะครับ ทีเนี้ยชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เริ่มเอือมละอาแล้วพอหนักๆเข้ามันแกล้งหนักเข้าชาวบ้านเขาก็รุมกลูกันเข้ามาห้ามทั้งด่าทอสายมันก็ผละจากไป ทีเนี้ยไม่รู้มันไปคิดแค้นอะไรหนักหนากับไอ้มอดเนี่ย เมาเป็นไม่ได้เมาจากที่อื่นก็ต้องมาหาเรื่องขี่รถผ่านก็ขว้างขวดใส่เอาของสกปรกปาใส่เพิงของมันนะครับ แล้วมอดเนี่ยก็แค้นแค้นแต่ว่าตามภาษาคนบ้าสักพักมันก็ลืม เป็นอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งมันเกิดเรื่องร้ายขึ้น นะครับ ไอ้มอดเนี่ยตื่นเช้ามาปรากฏว่าไอ้สายเนี่ยผูกคอตายอยู่ที่หน้า เพิงพักของไอ้มอดอ่ะมันจะมีต้นมะขามอยู่นะครับ คุ้มอยู่บนเพิงนั่นแหละ ห้อยร่างห้อยต่องแต่งมาหันหน้าเข้าหาเพิงของไอ้มอดเลยไม่รู้ว่ามันไปกินเหล้าแล้วเมาไอ้ท่าไหน ผูกคอตายหันหน้าเข้าหาเพิงไอ้มอดไอ้มอดตื่นเช้ามาตกใจร้องโวยวายว่ามีคนตายมีคนตาย เขาก็มาดูกันเอาปรากฏว่าเป็นไอ้สายไปผูกคอตายขี้แตกเยี่ยวราดอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ไม่รู้มันมายังไงรถราวาสอกก็ไม่เห็นมี ถามคนแถวนั้นก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่ามันมาผูกคอตายตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะเมื่อคืนเนี่ย ร้านของเจ๊จำปาเนี่ยเขาไม่ได้ปิดอยู่แล้ว นะครับก็มีลูกค้ามาซื้อของอยู่เรื่อยๆจนถึงเช้ามืดด้วยซ้ำก็ยังไม่มีใครเห็นจนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยไอ้มอดมันตื่นมาเจอ แล้วก็ไม่ได้อยู่ห่างกันด้วย ก็มีคนว่าต่างๆนานานะครับกำนันก็บอกว่ามันต้องมีคนรู้แหละว่าลูกกูตายยังไงไม่เชื่อว่าตัวเองลูกตัวเองผูกคอตาย ก็คิดว่าชาวบ้านเนี่ยรุมซ้อมแล้วก็เอาศพไปแขวนไว้แล้วก็ปิดปากเงียบนะครับแต่ว่ามันจับมือใครดมไม่ได้ ก็ต้องปล่อยไปแบบนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ใดๆ ก็เหมือนกับว่าสายเนี่ยมันเดินมาผูกคอแล้วก็ตายตรงนี้เลย เขาไปสืบ ไปสอบสวนในมอดมันก็ไม่ได้ความนะครับมันเป็นคนบ้า ทีเนี้ยพอสายตายไปแทนที่ไอ้มอดมันจะอยู่อย่างสงบไม่ใช่เลยครับ ผีของไอ้สายนั้นมันหลอกไอ้มอดอยู่อย่างนั้นนะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มหมอไล่มอดเอะอะโวยวายวิ่งออกมาจากเพิงมาบอกเจ๊จำปากับผัวว่าผีของไอ้สายมันหลอกนะครับ ผัวเจ๊จำปาก็ถามว่าหลอกยังไงก็บอกว่า มันมา เคาะ หลังคาเพิงที่มันเป็นสังกะสีนะครับเคาะปัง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 เหมือนปลุกไอ้มอดให้ตื่น พอตื่นมาก็เห็นไอ้สายเนี่ยห้อยต่องแต่งอยู่ข้างหน้า นะครับเราก็หัวเราะ เราก็บอกว่ากูไม่ให้มึงอยู่ กูไม่ให้มึงอยู่สงบหรอก ทางผัวเจ๊จำปาก็คิดว่า มันเป็นเพราะว่าไอ้มอดมันเป็นผีบ้าด้วยเนาะ มันเคยเห็นภาพอย่างนั้นมามันก็อาจจะจำคิดไปต่างๆนานาก็คิดว่าหลอกตัวเองนั่นแหละคนเป็นโรคประสาท แต่หนักเข้าครับคือมันเป็นอย่างเงี้ย ทุกวันทั้งวันทั้งคืนเลยด้วย ร้องเอะอะโวยวายจนไอ้มอดเนี่ยไม่กล้านอนที่เพิงตัวเองเพราะว่าผีไอ้สายเนี่ยมาหลอกทุกวันห้อยอยู่อย่างนั้นมีคนถามว่า มันเป็นอะไรนักหนามอดก็ยังชี้บอกว่านะยังห้อยอยู่ตรงนั้นเลยยังตรงกิ่งมะขามนั่นเลย นะแต่คนมองไปก็ไม่เห็นแล้วว่ามันยังไงกันแน่ ไม่เห็นมีแต่ความว่างเปล่ากับเพิงของมันนั่นแหละแต่มันไม่กล้ากลับเข้าไปนอนในเพิง นะครับมันก็บอกว่าโอ้ยผีไอ้สายมันไม่ยอมให้เข้าไป มันหลอกมันดักหน้าดักหลังไม่ยอมให้เข้าไปในเพิงบางครั้งเนี่ยผีมันก็เข้าไปนอนในเพิงไอ้มอดว่าอย่างนั้น ตัวมันเนี่ยอยากจะเข้าไปนอนก็ไม่ได้นอนนะครับพอมันหลับๆอยู่เนี่ยบางครั้งนอนอยู่ที่หน้าร้านเจ๊สายเนี่ยเจ๊จำปาเนี่ยหลับๆอยู่ ผีไอ้สายมันก็มาสะกิดปลุก เพื่อจะให้ดูรูปร่าง ที่เป็นผีของมันหลอกหลอนหลอกมาถึงหน้าร้านเจ๊จำปาเลย วันหนึ่งครับไอ้มอดมันถ้าจะหมดความอดทนอย่างที่ว่าล่ะคนปกติพอถึงเวลามีลูกบ้าขึ้นมาอย่างน่ากลัว คนบ้ามันจะขนาดไหน เจ๊จำปากับผัวแกเนี่ย ได้ยินเสียงเอะอะตอนเช้านะครับ ก็เลยออกมาดู เห็นไอ้มอดเนี่ยมันยืนทะเลาะอยู่กับต้นมะขาม ที่หน้าเพิงเนี่ย จับใจความได้ว่าไอ้มอดถามมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมมึงจะไม่ให้กูอยู่อย่างสุขสบายใช่ไหม ตายไปแล้วไม่อยู่ส่วนตายนะมึงเดี๋ยวกูจะไม่ให้มึงได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็ทำท่าเหมือนกำลัง ชกต่อยอยู่กับใคร ล้มลุกคลุกคลานกลิ้งบ้างลบบ้างเตะบ้างนะครับจับของอะไรได้ก็ขว้างใส่บ้างแต่ว่าข้างหน้ามันที่ มันจินตนาการว่าเป็นคู่ต่อสู้นั้นมีแต่ความว่างเปล่านะครับเจ๊จำปาก็เอ็ดมันเข้ามันก็หยุดอยู่แป๊บหนึ่ง หยุดแล้วก็ไปนั่งหงอยอยู่ข้างๆเพิงมันคอยชำเลืองมองเหมือนกับว่าจะเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้สักพักก็ลุกขึ้นทะเลาะอีก คำสุดท้ายที่มอดบอกมึงจะเอาอย่างนี้ใช่ไหมกูทนไม่ไหวแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ไอ้มอดก็วิ่งมาที่ร้านเจ๊จำปามันจะมีน้ำมันที่เขาปั๊มใส่ขวดขายนะครับขวดละ35ขวดละ40 บาทเอาไว้เติมมอเตอร์ไซค์ ไอ้มอดฉวยขวดน้ำมันไปได้ขวดนึงก็ ปรี่เข้าไปที่เพิงพักตัวเองเลย เปิดฝาเทราด แล้วก็ไม่รู้มันไปเอาไฟแช็กมาจากไหนจุดไฟเผาเพิงเลยแล้วมันก็หัวเราะเลย หัวเราะเยาะ เป็นยังไงมึงอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมนะครับไอ้มอดว่ามึงอยู่ไม่ได้เลยใช่ไหมกูไม่ได้อยู่มึงก็ต้องไม่ได้อยู่ แล้วมันก็ทำท่าทะเลาะอะไรของมันอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ตะโกนว่า ไม่จบใช่ไหมมึงไม่จบใช่ไหมได้กูจะไปอยู่กูจะไปสู้กับมึงในเมืองผีดูซิว่ามึงกับกูใครจะชนะแล้วไอ้มอดมันก็พุ่งเข้าไปในเพิงที่กำลังมีไฟลุกไหม้นะครับ ได้ยินเสียงมันร้องโวยวายอยู่แป๊บหนึ่งก็เงียบไปทุกคนไปช่วยมันก็ไม่ทันละเพราะว่า ในเพิงของมันเนี่ยมันก็มีพวกเศษขยะพวกผ้าห่มอะไรมากมายที่เป็นเชื้อไฟอย่างดี ไอ้มอดถูกไฟคลอกตายที่เพิงมันนั่นเอง ก็คนหลายๆคนก็คิดว่า มันเป็นผีบ้าแล้วเนาะมันก็ทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับ เพื่อนทะเลาะกับศัตรูในจินตนาการของมันนะสุดท้ายก็พากันไปตาย แต่ความจริงมันไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพราะว่าเจ๊จำปากับผัวแกเนี่ย บอกว่าตั้งแต่มอดตายเนี่ยจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันนะครับคราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงไอ้ ได้ยินเสียงเนี่ยเสียงไอ้มอดแน่ๆล่ะ จำได้เพราะว่าอยู่กับมันมาหลายปีแต่ว่าคราวนี้มันไม่แค่เสียงไอ้มอดคนเดียว มันมีเสียงคนอื่นด้วยนะครับ สองคนก็ไปชะเง้อดูข้างๆร้าน มองไปก็เห็นซากเพิงที่ตอนนี้มันเหลือแค่เสา ไม่กี่ต้นนะครับเป็นดำเป็นตอตะโกแล้วก็ต้นมะขามที่ใบส่วนหนึ่งเนี่ยไหม้ไฟไป ก็เห็นเป็นเงาคนสองคนผู้ชาย ต่อยกันอุตลุดเลยนะครับเงาหนึ่งไหนมอดอีกเงาหนึ่งเนี่ยไอ้สาย นะครับไอ้สายเนี่ยอยู่บนกิ่งมะขามมีเชือกห้อยคออยู่ นะครับแล้วก็เตะต่อยกับไอ้มอดที่มันอยู่ข้างล่างไอ้มอดก็หลบตีน ถีบกับต่อยกับ ผีทะเลาะกันครับ ทีเนี้ย มันนานวันเข้าคนที่ประสาทเสียนะกลายเป็น ร้านของเจ๊จำปาแทนเจ๊จำปากับผัวเนี่ยไม่ไหวเลยกลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่ทำงานก็เหนื่อยจะนอนกลางคืนก็นอนไม่ได้ ลูกค้าไม่มาไม่เท่าไหร่เสียงทะเลาะกันทั้งคืน ถามชาวบ้านแถวนั้นก็ไม่มีใครได้ยินเลย มีแค่ ผัว มีแค่เจ๊จำปากับผัวที่ได้ยินนะครับก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปปรึกษากับหมอผี ที่ ควานหากันจนเจอน่ะหมอผีก็บอกว่า ตอนที่ไอ้มอดมันมีชีวิตอยู่นั้นพยายามขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับเจ๊จำปาก็บอกว่าแกก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วแกช่วยมาตั้งนานแล้ว แล้วยังไงทีนี้จะทำยังไง หมอผีก็บอกว่าผีของไอ้สายที่ผูกคอตายเนี่ยพอจะจัดการได้เพราะมันเป็นผีคนปกติทั่วไป แต่ไอ้มอดเนี่ยมันเป็นผีคนบ้ามันคุยกันด้วยไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ได้แต่ให้เจ๊จำปากับผัวแกเนี่ยทำบุญอุทิศกุศลไปให้เท่านั้นแหละ เผื่อไอ้มอดมันจะได้รับแล้วก็ กุศลในการในสิ่งที่เขามอบให้เนี่ย มันจะทำให้มันรู้สติได้บ้างนะครับ สรุปหมอผีก็แก้อะไรไม่ได้นอกจากมาพรมน้ำมนต์มาทำท่าทำทางเหมือนสะกดวิญญาณของไอ้สายเอาไว้ แต่มันก็ไม่หายไปนะครับทุกคืนเจ๊จำปากับ ผัวของแกจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันสักพักนึงก็ มาที่หน้าบ้านนะครับเหตุการณ์ เหมือนวันนั้นเลยเสียงเหมือนวันที่ไอ้มอดมันมาที่หน้าบ้านมาหยิบขวดน้ำมันไปแล้วก็ไปเผา ก็ได้ยินเสียงว่ากูเผาแล้วกูเผามึงแล้วกูจะตามไป ฆ่ามึง นะครับทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นนะ ทุกคืน จนกระทั่งแกประสาทเสีย สองคนนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยจุดธูปบอก ผีไอ้มอดว่า อย่ามารบกวนกันแบบนี้นึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนที่เคย ช่วยเหลือกันบ้างนะครับ ปรากฏว่าการบอกกล่าวแค่นั้นเอง ผีของไอ้มอดหายไปซะดื้อๆเลยไอ้ที่มาทะเลาะกันทุกคืนหายไปหน้าตาเฉยเลยครับ เหมือนกับว่ามันรอคำขอโทษอยู่ หรือยังไงก็ไม่ทราบได้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ๊จำปากับผัวแกก็ทำบุญให้นะครับทำบุญให้ทุกครั้งที่มีโอกาสแหละส่วนต้นมะขามต้นนั้นก็ โค่นทิ้งไปซะเพราะว่ายิ่งเห็นก็ยิ่งน่ากลัวเพราะมีคนตายที่นั่นนะ2 คนแล้ว การตายของไอ้สายกับไอ้มอดเนี่ย2 คนเนี่ยทำให้ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านกลางคืนเลยทั้งที่ไม่มีใครเคยเห็นผีมัน2 คนนะครับแต่ก็กลัวไว้ก่อนเนี่ยแหละคนเรากลัวผีกลัวความมืดไว้ก่อนกลัว คำว่าไม่รู้เอาไว้ก่อน นี่ก็เป็นเรื่องราวของผีกับคนบ้าครับ ที่สุดท้ายคนบ้าเนี่ยก็ทนไม่ไหว ยอมไปเป็นผีแล้วก็ไปสู้กันในเมืองผีซะเลย ดูซิว่าใครมันจะแน่กว่ากัน ขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังนะครับที่รับฟังมาจนถึงตรงนี้หากผิดพลาดประการใดเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ครั้งหน้าเนี่ยผมจะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังอีกหรือว่าคุณผู้ฟังอยากจะฟังเรื่องราวแบบไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ